นะคะ ในช่วงวันหยุดค่ะมีประชาชนจากทั่วประเทศเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ประชาชนจากทั้งในกรุงเทพมหานครและต่างจังหวัดเดินทางไปกราบถวายบังคมพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวังอย่างต่อเนื่องนะคะ อาทิ กลุ่มยุวชนสืบสานวัฒนธรรมพื้นบ้านจังหวัดน่าน มูลนิธิช่วยคนปัญญาอ่อนแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ศาลเจ้าพ่อเสือสามย่าน คณะประชาชนจากจังหวัดกระบี่ จังหวัดนครนายก จังหวัดนครปฐม จังหวัดชลบุรี และจังหวัดนครราชสีมา ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับพระสกนิกรให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอย่างยั่งยืนค่ะ
เนื่องจากคุณแม่เนี่ยครับทำเกี่ยวกับเรื่องผ้านะครับก็พระราชกรณียกิจนี่ก็คงจะเป็นเรื่องผ้านะครับก็ที่ท่านได้ เผยแพร่ในการทำผ้าไทยนะครับแล้วผมก็ได้ซึมซับนะตอนนี้ผมก็เป็นกำนันด้วยนะครับในหมู่บ้านเนี่ยก็ยังคง อนุรักษ์นะครับแล้วก็วิธีการทำผ้าไทยของพระองค์ท่านอยู่ตลอดเวลาครับ
โอ้หลายอย่างครับคำสอนเรื่องป่าเรื่องน้ำเรื่องอะไรนะครับ หลายอย่างที่จะน้อมนำคำสอนของท่านไป ปฏิบัติตามแนวทางนะครับผมเพราะยังไงเราก็ เราก็ต้องเดินตามรอยของพระองค์ท่านนั่นแหละครับที่ว่าเป็นคำสอนที่ดีที่สุดครับ
ทั้งนี้นะคะทางสำนักพระราชวังเปิดให้ประชาชนเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพทุกวันตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ